ในการที่จะทำความเข้าใจแนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่ ที่ละเอียดละออขึ้นมาสักหน่อยเนี่ยผมคิดว่าควรที่จะได้ ทำการศึกษาเปรียบเทียบการจัดการภาครัฐแนวใหม่กับการบริหารภาครัฐแบบดั้งเดิม หรือที่เรียกว่า Old Public Administration นะครับ ผมขอหยิบเอา บทความวิชาการ ที่เป็นงานเขียนของท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ สูทกวาทิน อาจารย์ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือของนิด้านะครับที่เขียนไว้ในหนังสือชื่อว่ารวมบทความวิชาการการบริหารเมื่อปี 2550 นะครับ ซึ่ง จริงๆท่านก็ได้ทำการเปรียบเทียบลักษณะที่แตกต่างกันของ การจัดการภาครัฐแนวใหม่หรือ NPM กับการบริหารภาครัฐแบบดั้งเดิมหรือว่า OPA นะครับไว้หลายประการรวมแล้วก็10ประการนะครับ คราวนี้ผมจะถอดเอาลักษณะของ การบริหารภาครัฐแบบดั้งเดิมหรือเรียกว่า Old Public Administration จากงานเขียนของท่านออก มานำเสนอนะครับ เรื่องแรกเลยการบริหารภาครัฐแบบดั้งเดิมเนี่ย เป็นการบริหารที่พยายาม ทำทุกอย่างในระบบราชการให้เป็นอันเดียวกันเป็นแนวเดียวกันนะครับที่ในบทความใช้คำว่าให้เป็นโหลเดียวกันทั้งหมดเลย แนวเดียวกันลักษณะเดียวกันเป็นความพยายามที่จะทำให้มันเป็นมาตรฐานขึ้นมา แต่มันก็จะไม่ค่อยยืดหยุ่นกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปคือเรื่องบางเรื่องมันอาจเกิดจากเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันในเรื่องเดียวกันนะของ หน่วยงานภาครัฐ ที่เจออาจจะเกิดจากปัจจัย ที่แตกต่างกันไปบ้าง การที่แบบแก้ปัญหาโดย one size fits all เนี่ยมันอาจจะไม่ช่วยแก้ปัญหาจริงๆนะครับ ลักษณะที่2แล้วก็คือ OPA จะพูดถึง ระบบคุณธรรมของระบบราชการซึ่งจะเน้นการปกป้องสิทธิประโยชน์ ผลตอบแทนให้กับข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งอาจจะมีขีดความสามารถในการปฏิบัติงานที่แตกต่างกัน ซึ่งมันไม่ควรจะเป็น ระบบคุณธรรมที่ มันควรจะต้องเป็นนะ ระบบคุณธรรมของ NPM จะแตกต่างออกไปนะครับเดี๋ยวใน EP หน้าผมจะมาคุยให้ฟังนะครับ ลักษณะที่3 OPA ก็จะเน้นการทำงานตามกฎระเบียบตามกระบวนการตามขั้นตอน การปฏิบัติงานที่กำหนดไว้ คราวนี้ถ้าขั้นตอนการปฏิบัติงานไม่ได้กำหนดไว้ใน paper ไม่ได้กำหนดไว้ในเอกสารมันก็จะอาศัย แนวปฏิบัติของข้าราชการที่ทำกันมาแต่ดั้งเดิมเนี่ย ทำยังไงก็ มีแนวโน้มที่จะรักษาสถานภาพคือทำแบบนั้นต่อไป นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ผิดนะ แต่มันอาจจะไม่เพียงพอกับการตอบสนองกับบริบทของงานที่มันแตกต่างหลากหลายออกไป หรือมันมีเหตุปัจจัยที่เข้ามากระทบ ที่หลากหลายแตกต่างออกไปจากเหตุปัจจัยที่เคย มีผลกระทบกับวิธีปฏิบัติงานแนวปฏิบัติอันนั้นแต่ดั้งเดิมนะ ลักษณะที่4เลยก็คือ งานระบบราชการตาม OPA เนี่ย จะเน้นใช้ข้าราชการที่มีความรู้ความสามารถทางเทคนิคที่ตรงกับตำแหน่งงานเป็นหลัก ลักษณะที่5เลยก็คือ ข้าราชการเนี่ยจะมีฐานะเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยการผลิต รายจ่ายต่างๆที่เกี่ยวกับข้าราชการ ก็จะถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองของระบบราชการ มันส่งผลอย่างหนึ่งคือทำให้ OPA เนี่ยมองข้าราชการเป็นปัจจัยการผลิต แต่ในแนวคิดของการบริหารทรัพยากร มนุษย์ หรือทุนมนุษย์เนี่ยก็จะมองในลักษณะที่แตกต่างออกไป นะครับ จริงๆแล้วอ่ะถ้าจำนวนข้าราชการมันเยอะ แต่ข้าราชการเนี่ยสามารถ provide หรือว่าส่งมอบ การบริการสาธารณะที่มีคุณภาพได้หลากหลายจริงๆอ่ะ ผมว่ามันก็คงไม่มีประเด็นหรอก ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือข้าราชการหนึ่งคนน่ะทำงานได้นิดหน่อย รัฐวิสาหกิจบางแห่ง พนักงาน ที่เป็นหัวหน้างานบางคนมีหน้าที่แค่นับเอกสาร ที่ทำมาจากลูกน้องว่าครบถ้วนถูกต้องหรือเปล่าซึ่งงานมันน้อยมากนะ ตรงข้ามกับภาคเอกชนเนี่ย จะเป็นมัลติฟังก์ชันกันจริงๆเลย พนักงานหนึ่งคนอาจจะต้องสามารถทำงานแทนพนักงานคนอื่นๆที่ขาดได้ แต่ถ้าเป็นระบบราชการเนื่องจากมันเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวไง ประกอบกับมันก็ไม่มีใครอยากไปทำผิดเพราะว่าถ้าไปทำงานแทนคนอื่นแล้วปรากฏว่าเราไม่รู้ระเบียบปฏิบัติจริงๆมันทำผิดขึ้นมามันก็ซวย นะครับ มันก็เลยกลายเป็น ถ้าเธอขาด ถ้าเธอไม่มา ประชาชนไปขอรับบริการฉันก็บอกว่ามาวันหลังก็แล้วกัน เพราะคนที่ทำคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบจริงๆเขาไม่ว่างเขาไม่สะดวกแบบเนี้ย หรือเขาลา มันก็เลยทำให้ ความสามารถในการตอบสนองความต้องการของประชาชนนะมันจำกัดพอสมควรเลยนะ ลักษณะที่6คือ OPA จะเป็นการจ้างงาน ภายใต้ระบบการจ้างงานพนักงานจนเกษียณอายุ แม้กลุ่มพนักงานราชการกลุ่มพนักงานองค์กรของรัฐเนี่ย จะเป็นรูปแบบการจ้างงานตามสัญญาจ้างก็ตาม นะครับแต่มันก็จะมีการจ้างงานไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าแบบความดี ก็ยังพอได้ความชั่วไม่มีปรากฏนะครับก็ทำงาน ต่อไป จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ อันนี้เป็นค่านิยมหลักของระบบราชการที่ยึดถือมาเป็นแบบเดียวกันเลยของ OPA นะ ลักษณะประการที่7ก็คือ ตัวระบบราชการเองมีข้อจำกัดในการหารายได้ ซึ่งแตกต่างจากภาคเอกชน ระบบราชการในอดีตก็จะเน้นความมั่นคงในการจ้างงานใช่ จะเน้นการ สังคมสงเคราะห์ให้กับข้าราชการ มันจะเป็นการใช้งบประมาณซะเป็นส่วนมาก คราวนี้ถ้าเกิด จะมาทำงานเหมือนภาคเอกชนในการหารายได้เนี่ย ผมว่ามันคงจะลำบากเนาะ เพราะว่าโครงสร้างภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เน้นไม่ได้เอื้อให้หารายได้จากการให้บริการ NPM จะมองในลักษณะที่แตกต่างออกไป แต่โอเคละเดี๋ยวมันก็จะมี paradigm อันใหม่ของรปศ.เนี่ยมา balance มันก็ไม่ใช่องค์การภาครัฐจะต้องไปเน้นหารายได้จากเหมือนกับภาคเอกชน เพียงแต่ ส่งมอบบริการให้มันมีคุณภาพที่มันตอบสนองหรือตรงตามความต้องการของประชาชนก็เป็นใช้ได้นะครับ ลักษณะที่ 8 OPA ก็จะ ทำการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการตามกิจกรรมการทำงานของข้าราชการแต่ละคน ปัญหาคือกิจกรรมการทำงานเนี่ย มันไม่ได้ถูกออกแบบมาบนพื้นฐานของการกำหนดผลลัพธ์ อย่างครบถ้วนนะ จะบอกว่า ไม่มีการกำหนดผลลัพธ์มันก็คงจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะ แต่ไอ้ผลลัพธ์ ที่ข้าราชการแต่ละตำแหน่งทำออกมาเนี่ยมันอะไรกับความสำเร็จตามเป้าหมายขององค์การหรือเปล่าอันนี้น่าคิดนะ ลักษณะที่ 9 เลยก็คือ ในแนว OPA เนี่ย ระบบราชการก็จะเป็นการทำงานตามสายบังคับบัญชา ซึ่งบางทีก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งกันเอง เช่นเป้าหมายของหน่วยงานหนึ่งกับหน่วยงานอื่นแตกต่างกัน ก็เลยเกิดเป็นข้อพิพาท ซึ่งมันจะต้องแสวงหาแนวทางแก้ไขแหละแต่มันจะแก้ยังไงอ่ะมันก็ต้องไปว่ากันที่การแก้ไขกฎระเบียบ กลายเป็นต่างฝ่ายต่างก็นิ่งไปเลย คนที่ รับเคราะห์ก็คือประชาชนผู้มารับบริการ เพราะระเบียบมันขัดแย้งกันเอง ประชาชนอาจจะต้องวิ่งไปวิ่งมา แทนที่ ระบบราชการจะหาวิธีการจัดการกับเรื่องแบบนี้ มันแสดงให้เห็นถึงลักษณะของการทำงานแบบ cross functional team มันไม่ค่อยมีมากนะในระบบราชการไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ในองค์การภาครัฐอย่างเช่นกรมสรรพากรเนี่ยก็จะเห็นภาพของ cross functional กันค่อนข้างเยอะมากเลย ก็จะเกิดประสิทธิผลของการปฏิบัติงานในการเรียกเก็บภาษี กับประชาชนกับนิติบุคคลเนี่ยดีมากเลยนะครับ ลักษณะถัดไปเลยคือลักษณะสุดท้ายนะ คือ OPA เนี่ย ก็จะเน้นองค์การ กลางทำหน้าที่บริหารงาน มีการสงวนอำนาจและหน้าที่การบริหารงานบุคคล ไว้เพื่อดำเนินการเองเป็นส่วนใหญ่ แต่ NPM จะมีลักษณะที่แตกต่างออกไปซึ่งเดี๋ยวใน EP ถัดไปเดี๋ยวผมจะคุยเพื่อเปรียบเทียบ ให้เห็นนะครับจากมุมมองของ ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ สูทกวาทินอีกครั้งหนึ่งครับ